สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมได้นำเหรียญของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ มาให้ได้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะก็คือเหรียญของหลวงพ่อคูณนะฮะ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะก็เป็นรุ่น สัมฤทิธ์ผลนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะ นั่งยองๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ มีท่านั่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เหรียญนี้นะก็เป็นเหรียญ รุ่นสัมฤทิธ์ผลนะครับ นี่นะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้นะฮะก็จะเป็น สำหรับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็รายละเอียดก็ ค่อนข้างจะ พอดูได้นะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะออกที่ วัดวังโป่งนะครับตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็จะออกในงาน ฉลองกุฏินะครับ ของวัดวังโป่งนะฮะ ก็จะออกในปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็ผ่านมาแล้วหลายปีเหมือนกันนะครับ 2543 นะครับ นี่นะฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ออกที่วัดวังโป่งนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ลักษณะด้านหลังแบบนี้นะก็จะ เห็นทุกรุ่นทุกเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่เคยผ่านๆตากันมานะครับ นี่นะจะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้านะครับ ขอบก็จะมีความสวยงามนะครับ หลวงพ่อคูณออกหลายเหรียญนะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เหรียญของท่านค่อนข้างจะสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยนะฮะ สำหรับคนที่ชื่นชอบหลวงพ่อคูณนะครับ ก็น่าจะเก็บสะสมได้นะครับ ท่านก็เป็นเกจิที่ พูดได้ว่าเป็นสุดยอดเกจินะครับช่วงนี้นะฮะ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ นี่นะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็เป็นเหรียญ รุ่นสัมฤททิธ์ผลนะครับออกในปี 2543 นะครับ ออกวัดวังโป่งตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะฮะ เป็นอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบหลวงพ่อคูณนะครับ ก็น่าจะเก็บไว้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็พูดถึงราคานะครับก็ ยังไม่สูงนะครับ ยังพอสามารถเก็บสะสมได้นะครับ ยังพบเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่นะหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยนะฮะ สำหรับเหรียญนี้นะก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั่งยองๆนะครับ ตามสไตล์ของหลวงพ่อคูณนะครับ เอกลักษณ์เด่นนะฮะ ครับสำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ